สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชม วันนี้จะพามาชม ไม้ป่าหายากชนิดหนึ่งครับผม นี่ครับนี่คือบัวหินครับผมหรือบัวผา หรืออีกชนิดหนึ่งที่เขาเรียกกันก็คือบัวหินกวีศักดิ์นะครับผม ซึ่งให้เกียรติท่านผู้ค้นพบเป็นท่านแรกนะครับผมเนาะ นี่ครับ เป็นไม้ป่าหายากแล้วก็ ค้นพบในเมืองไทยนะครับผมทุกท่าน นี่จะให้ชมว่าเขาจะแตกต่างจากบัวโขดอย่างไรนะครับผม ครับเขาจะมีลักษณะผิวนะครับผมมาดูกันครับ นะครับลักษณะผิวเขาจะขรุขระนะครับผม แต่ถ้าบัวโคดเขาจะเป็นกลมๆขึ้นเลยนะครับผม นี่ครับเป็นลักษณะเหมือนหินนะครับผมนี่เห็นไหมครับ แต่เขาก็ชอบเกิดตรงบริเวณหน้าผานะครับผมเนาะ นะครับบัวชนิดนี้ก็คล้ายๆบอนไซเหมือนกันนะครับผมสำหรับ อันนี้คือยอดใหม่เขาออกมาแล้วครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับมาดูลักษณะของใบเขานะครับ นี่ครับลักษณะของใบเขาก็จะทรงมนนะครับผมเนาะ นี่ แล้วก็จะเป็น เห็นไหมครับผมเป็นกระดูก กระจายสวยงามมากๆครับผมเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของบัวชนิดนี้นะครับผม เป็นไม้ป่าซึ่ง แต่ก่อนนั้นค่อนข้างที่จะราคาสูงพอสมควรนะครับผม ครับแต่ว่าราคาก็สูงกว่าบัวโขดอยู่นะครับผมทุกท่าน ว่าจะหายากกว่านะครับนี่ ที่สวนผมก็จะมีแค่ต้นเดียวนะครับผมอันนี้จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมนั้นได้ชมไปพร้อมกันนะครับผมบางท่านก็อาจจะ สงสัยว่าทำไมคล้ายๆกันกับบัวโขดจังเลยนะครับผม บัวหินกับบัวโขดกับลักษณะนี่เห็นไหมครับผม ผิวเขาจะเป็นคุคะนี่ครับผมเห็นไหมครับ แต่ว่าเขาอยู่ในตระกูลเดียวกับพวกไอ้ตระกูล กระบองเพชรอะไรประมาณนะครับผมเนาะเขาจะทนเกี่ยวกับ ปรับตัวคล้ายๆเวลาอยู่ใน ภูผาภูอะไรนะครับเขาก็ไม่ต้องการน้ำเยอะเขาก็อยู่ได้นะครับผมเนาะอยู่รอดได้นะครับ เป็นไม้ค่อนข้างที่จะโตช้าพอสมควรนะทุกท่าน ถ้าใครชอบบอนไซก็เหมาะเลยทีเดียวนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมมี ไม้ตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับชม ไปด้วยกันนะครับผมเนื่องจากไม้นั้นมีหลากหลายครับผมท่านติดตามไว้ มีไม้ตัวไหนที่น่าสนใจผมก็จะมาลงให้ท่านผู้ชมนั้นเรื่อยๆนะครับผมไม้หายากไม้มงคลไม้สวยงามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณครับ